จ้ะ วันนี้เป็นตอนเช้านะคะ ติ๊กกะตัดดอกไม้ไว้ขายวันพระ แล้วก็วันออกพรรษาเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ดอกไม้ออกหลายหลายจ้ะ ออกแบบหลายกว่าทุกปีเลยจ้ะปีนี้ ดอกบัวก็ออกหลาย ดอกดาวเรืองก็ออกหลาย แต่ว่าขายไม่ค่อยดีเลยนะคะปีนี้ จะขายดอกไม้บ่เบิดเลยเด้อจ้ะ วันพระวันนั้นออกพรรษานี่จะเป็นเงียบๆเด้อจ้ะ บ่ค่อยคึกคัก บ่ค่อยขายดีคือทุกปีเลยจ้ะ จ้ะ ดอกไม้เราเยอะมากเลยนะคะ แม่ติ๊กก็เลยตัดเป็นกำแบบยาวๆไปเลยนะคะวันนี้ จ้ะ ช่วงนี้ฝนบ่ตกเลยเด้อจ้ะเด้อ เกือบเดือนแล้วที่ฝนไม่ตกนะคะ ดอกไม้ก็เลยสวยแล้วก็บ่ช้ำบ่ดำเลยเด้อจ้ะเด้อ แต่ใครที่ทำนาข้าวเขาใหญ่นะจ้ะ จักสิทันน้ำบ่ทันเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าฝนบ่ตกมาเลยเกือบเดือนแล้วนะคะ จ้ะ แต่ก็ดีกับดอกไม้นะคะ ดอกไม้แม่ติ๊กบ่มีน้ำ บ่มีช้ำ บ่มีเน่าเลยจ้ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกไม้แม่ติ๊กค่ะ จ้ะ เป็นก้อนเลยจ้ะ โอ้ย โพดโพค่ะ แต่ว่าไปขายแล้วก็ขายไม่หมดนะคะ อีกลัง ตัดได้สองลังจ้ะ แบบนี้ แล้วก็ตัดเป็นดอกอีก อุ้ย หลายพันมากๆเลยค่ะ เอาไปขายก็บ่ค่อยได้ขายจ้ะ เพราะว่ามันออกเยอะไง เขาก็ออกเยอะเหมือนกัน เราก็ออกเยอะ เขาก็ออกเยอะด้วย เอาไปขายแม่ติ๊กก็ขายได้แค่ 20 ตังค์เองนะคะ 30 ตังค์ 20 ตังค์ เวลาเราซื้อเขา โอ้ย แพงคือหยังเด้อจ้ะ ซื้อดอกละบาท ดอกละบาทกว่าพู้นเด้อ ยามเราบ่มี แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ขายถูกๆให้แม่ค้าด้วยกันไปใช้นะคะ จะแม่ติ๊กก็ส่วนมากบ่ค่อยได้ตัดขายเด้อจ้ะ จะเอาไปมัดขายนะจ๊ะ แต่ถ้าลูกค้าโทรมาก็จะตัดไปให้นะคะ แต่ส่วนมากแม่ติ๊กก็สิขายเองนะจ๊ะ ปลูกเองขายเองนะคะ นานๆจะได้ไปส่งทีนะคะ ติ๊กก็จะมัดแบบจั่งซี้จ้ะ แล้วก็แบบนี้ก็ขายมัดละ 10 บาทนะคะ จะปรากฏว่าขายได้ มื้อแรกก็ขายไปลังหนึ่งจ้ะ อีกลังหนึ่งก็เอาไปเข้าวัดนะคะ จัดงานวัดอะไรไม่รู้ค่ะ ลูกสาวเอาไปนะคะ เอาไปลังหนึ่ง แล้วก็เอาไปอีกหลายร้อยดอกอยู่จ้ะ เพราะว่ามันเยอะมากเลย แม่ติ๊กก็จะขายอยู่ตลาดทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 6 โมงฮอด 2 ทุ่มเลยนะคะ จะมัดอยู่หม่องนี้ละจ้ะ อยู่ตลาดทั้งวันเลย แต่วันโกนเราจะไปแต่ตอนเย็นนะจ๊ะเด้อ แต่พอวันพระเราจะอยู่ถึง 2 ทุ่ม 6 โมงถึง 2 ทุ่มเลยนะจ๊ะเด้อ แม่ติ๊กก็จะยืนอยู่แบบนี้ละ ทุกวันนี้เราก็อายุมากแล้วนะคะ ยืนบ่ค่อยไหวเด้อจ้ะเด้อ คันนั่งเฮ็ดแล้วมันบ่แล้วเด้อจ้ะเด้อ คันนั่งเฮ็ดแล้วมันนานแล้ว มันไม่ถนัดไงคะ ต้องยืนทำ ถ้ายืนทำแบบนี้มันทำได้เร็วนะคะ แต่ปีนี้ขายบ่ค่อยดีเลยจ้ะ แต่สมัยแต่กี้ โอ้ย คือจั่งมันขายดี ขายดีจ้ะ ฮอดวันพระวันโกนแบบบ่ได้อยู่ได้เซาเลยจ้ะ ดอกไม้แม่ติ๊กก็เอามาแบบน้อยลงนะจ้ะ ดอกกล้วยไม้เนี่ย เอาลงแบบครึ่งต่อครึ่งเลยเด้อจ้ะ เอามาขายนะ ทุกปีเอามาทีละ โอ้ย เกือบ 20 มัด ปีนี้เอามาแค่ 10 มัด ขายก็ไม่หมดนะคะ อันนี้ก็แม่ติ๊กก็ให้ลูกไปเข้าวัดนะคะ ว่าเข้าวัด เพิ่นจัดงานออกพรรษาจ้ะ วัดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่ใกล้ๆ แถวๆ ยโสเนี่ยจ้ะ จ้ะ ก็เอาไปแบบเป็นดอกด้วย แล้วก็แบบเป็นยาวๆ ด้วยนะคะ เอาไปแบบประมาณสองกล่องนี่แหละจ้ะ ตอนเย็นนะคะ อันนี้ลูกค้าก็หมดแล้ว ดอกไม้ก็ยังเหลือเยอะแยะอยู่เลยค่ะ แต่สรุปแล้วปีนี้ขายไม่ค่อยดีนะคะ เป็นเงียบๆ ด้วยจ้ะ แต่ช่วงนี้ก็แม่ค้าก็ทยอยทยอยกลับบ้านแล้วนะคะ เป็นเวลา 1 ทุ่มแล้วนะคะ ก็จะมีแต่เสียงพลุเสียงอันนี้ตลอดเลยจ้ะ เพิ่นพากันจุดพลุจุดอันนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้อยู่ตลาดนะคะ บรรยากาศที่ตลาดป่าติ้วนะคะ อยู่วัดบ้านแม่ติ๊กเขาเจ้าก็ปล่อยโคมอยู่จ้ะ เจ้าก็แข่งขันโคมลอดห่วงนะจ๊ะ แต่ว่าแม่ติ๊กก็บ่ได้ไปเลยจ้ะ กว่าจะขายดอกไม้เสร็จก็ มันก็แข่งแล้วพอดีจ้ะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ตลาดป่าติ้วนะคะ จะมาเบิ่งท้องฟ้านั่น วันนี้นะคะ วันออกพรรษาแจ่มใสมากๆ เลยจ้ะ จ้ะ สว่างมากๆ เลยนะคะ วันนี้นะคะ แต่ก้อนเมฆก็เป็นก้อนเมฆเห็ดเนาะจ้ะเนาะ สงสัยเห็ดก็ยังสิออกอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่ จ้ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ แม่ติ๊กกะสินอนแล้วเด้อจ้ะ บาดนี้ พักผ่อนนะคะเพื่อนๆ ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ